ไปอ่ะพี่ได้ต้องเฝ้าทั้งคืน
มีกี่นัดเนี่ย
เมื่อเวลา 18:30 น.วันที่ 7 เมษายน ศูนย์วิทยุแจ้งเหตุสภ.ศรีราชา ได้รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกอาวุธปืนยิงได้รับบาดเจ็บ ที่บริเวณหมู่บ้านร่มฉัตร หมู่ 3 ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี จึงประสานพันตำรวจเอกพงษ์พันธ์ พลวงศรี ผู้กำกับการสภ.ศรีราชา เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ศรีราชา พร้อมหน่วยกู้ภัยสว่างประทีปธรรมสถานศรีราชา และเจ้าหน้าที่พยาบาลกู้ชีพลั่นทม โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา เข้าร่วมตรวจสอบ โดยในที่เกิดเหตุพบร่างนายอิทธิชัย พ่วงสอน อายุ 40 ปี อาชีพขับรถส่งพัสดุ นอนหงายอยู่บริเวณถนนหน้าบ้านเลขที่ 268/14 โดยพบว่าถูกยิงที่บริเวณหน้าอกข้างขวา หมดสติ ปลุกไม่ตื่น เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องช่วยกันทำ CPR ให้ผู้บาดเจ็บมีชีพจรกลับขึ้นมา พร้อมรีบนำส่งโรงพยาบาลเพื่อให้ทีมแพทย์รักษาอย่างเร่งด่วน แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ส่วนผู้ก่อเหตุทราบชื่อคือนายวิเชียร ตั้งสุวรรณกุล อายุ 68 ปี เป็นพ่อค้าขายกุ้ง ซึ่งอาศัยอยู่หลังบ้านในซอยใกล้กัน หลังก่อเหตุได้ขับรถยนต์เก๋งหลบหนีไป จากการสอบสวนนางอภินันท์ พ่วงสอน แม่ของผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า ก่อนเกิดเหตุนายอิทธิชัยลูกชายได้ขับรถกลับมาจากที่ทำงาน แล้วเจอกับนายวิเชียรที่ขับรถเข้ามาในหมู่บ้านด้วยกัน โดยนายวิเชียรชอบขับรถเร็วมากในหมู่บ้าน จึงมีปากเสียงกันก่อนที่จะแยกย้ายกันเข้าบ้าน แต่ลูกชายตนได้ขี่รถจักรยานยนต์ตามไปที่บ้านของนายวิเชียรที่อยู่ถัดไปอีกซอย พร้อมต่อว่าและตักเตือนเรื่องขับรถเร็วในหมู่บ้าน แล้วก็กลับมาบ้าน ส่วนนายวิเชียรก็ได้เดินทางกลับมาหานายอิทธิชัยที่บ้านพัก โดยพกอาวุธปืนมาด้วย และได้ยืนคุยกับผู้เป็นพ่อของนายอิทธิชัยอยู่หน้าบ้าน พอนายอิทธิชัยรู้จึงเดินออกมาหน้าบ้าน ทำให้นายวิเชียรเห็นจึงชักปืนออกมาขู่ ก่อนยิงใส่นายอิทธิชัยก่อนหนึ่งนัด ตามคลิปกล้องวงจรปิด จากนั้นนายอิทธิชัยคว้ากระเป๋าสะพายเขวี้ยงเข้าใส่นายวิเชียร นายวิเชียรจึงยิงอีกหนึ่งนัดแต่ไม่โดน ก่อนที่นายอิทธิชัยจะล้มลงหมดสติ ทางด้านนายวิษณุกร ตั้งสุวรรณกุล ลูกชายของนายวิเชียรได้เปิดเผยว่า ตนเองเข้ามาบ้าน เห็นผู้เป็นพ่อขับรถกลับมา ก่อนจะเดินออกไป โดยพกปืนไปด้วย โดยได้บอกว่าจะไปเคลียร์กับเพื่อนบ้าน ตนจึงเดินตามไปพร้อมกับห้ามปรามพ่อ แต่ก็ไปห้ามไม่ทัน มาเกิดเหตุเสียก่อน โดยพ่อได้พกปืนไปเพื่อนำไปไว้ป้องกันตัว ไม่คิดว่าจะมายิงแบบนี้ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 8 เมษายน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สามารถควบคุมตัวนายวิเชียร ตั้งสุวรรณกุล ผู้ก่อเหตุได้แล้วที่บ้าน หลังจากทางญาติได้โทรไปบอกให้กลับมามอบตัว ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสอบสวน และไปค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม โดยผู้ก่อเหตุยังไม่ขอให้การใดๆ ซึ่งอยู่ในความควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจในขณะนี้